อ่าเป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อ
<laughs> เป็นไง
อ๋อ
มา BIKESURE
มาตื่นเต้นของเยอะ
ใช่ไหม ของเยอะใช่ไหม
ของเยอะมากแล้วก็มาเจอ
นี่อันนี้เป็นแฮนด์มือสองเลยนะ
ทั้ง คือมาเจอทั้งของใหม่ด้วยโอ้โหตื่นเต้นกับของ
ใช่ไหม ได้มาปั่นรถด้วย
ค่ะใช่ใช่แล้วก็ได้ได้สัมผัสรถเออจริงๆเออจะบอกว่า
ไม่ได้ ในรอบสองปีนะมาปั่นเสือหมอบนะ ได้ปั่น
คือของอ่ะแบบคุณภาพดีมาก
ได้ปั่น S-Works ด้วยนะขอ
เออ
บอกนะ
S Work ใช่
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ปั่นนะหลายคนนะ
เทคกับ S Work
S-Works คันละเป็นแสนเลยนะ
เออ
คิดดูนี่นะเรามาปั่นนะสุดยอด
ตื่นเต้นคุ้นเคยแล้วก็โอเคละ
นะ ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ที่ไม่ค่อยได้อัปเดต
ค่ะไปดู ค่ะ อืม
ไม่ค่อยได้ถ่าย
ค่ะ
อ่าลูกค้าถามกันมาเยอะ
นี่ ลองดู ใช่
ว่าเสือ
อ๋อ
ฝั่งนี้
ภูเขาเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่
ทีแรกมันหมดไปแล้วทีหนึ่งป้ามุกใช่ไหมแล้วมันกลับมาได้ยังไงมันเสือภูเขามากัน
ใช่ใช่
เหรอแล้วก็ยังโอ้โหมีของให้ลูกค้า
เต็มเลยใช่ครับ ใช่
แล้วแล้วช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวนะคนเอาไปเป่า
อีกเพียบเลย
อ่า
mountain bike กันเยอะเนาะ
อื
ใช้แบบขึ้น
เนี่ย
มขึ้นเขา
เขา อ่าแบบลุย
หลุดปุ๊บปุ๊บตอนนั้นจอดเรียงกันเป็นตับเลย
อากาศดีด้วย
หน้าหลังหน้าหลังนี้โล่งไปเยอะเลยเข้ามาอีกแล้ว
ๆใช่ครับใช่ ใช่ครับเรียบร้อยเข้ามาอีกแล้ว
นี่นะฮะ
เห็นคันแรกแบบโอ้ยแบรนด์ดีนี่มีฟูจิ
เทคนะ
จี ทีแคมมาริด้าบีที่
โอ้ โอ้โหแต่ละ
แบรนด์ดีๆ
อืมแต่ละ
คัน
เดี๋ยวเรามาดูราคากันแล้วรถสภาพที่นี่เดี๋ยวพี่ลองดูเองเลยไม่ต้องให้เจ้าของร้านดูนี่
คัน อ่า <laughs> อ๋อ
นะ
ให้
อ่ะ
ให้
อ๋อเหรอเหรอ
อ่
อ่า
อ่าอ่า
าให้พี่ลองดูว่าสภาพเป็นยังไง
วันนี้ผมพาแม่บ้านมาเที่ยวนะฮะมาชม
อ๋อ
ใช่ใช่
เขายังไม่เคยมานี่ครั้งแรก
ใช่ใช่มา
อ๋อ
นะผู้หญิงก็ปั่นได้นะจริงนะ
ครั้งแรกมาครั้งแรกแต่ของเยอะมาก
ครับ
<laughs> ละลานตา
ครับ
ค่ะ
นะ
ชอบแบบไหนบอกได้เลยประมาณนี้
อันนี้คือมือสองใช่ไหมฮะเสือภูเขาตรงนี้
มือสองครับคันนี้เป็นสมของมือสอง
อืม
ตัวนี้นี่ตัวนี้เทค
แต่ไม่ มือสองแต่มันมันใหม่นะไง
ใหม่อยู่แล้วที่รถที่ร้านเราเป็นรถบ้าน
ดูดิ ยางนี่ดูดิ
ใช่ครับไม่ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ
นี่ ไม่ได้ใช้กันเลยมั้งเนี่ย
จริงเหรอ
นี่ใช่ครับเป็นยางของเขาเลย
ว้าว โอ
ใช่
ตัว้นี้
เหมือนกับเหมือนกับอันนี้คือ อะไรนะอยู่ในบ้าน
ใช่
เหมือนเขาตั้งไว้แล้วเขาแบบว่าไม่ได้ค่อยได้
เหมือนกับเขาไม่ได้ใช้เลยเนาะ
ต้องครับ
ปั่นอะไรอย่างเงี้ย
โช้คฟล็อกนะครับสาม
อืมโอ้โหเนี่ยฟล็อก
สามหกนะครับตัวนี้
นี่นะ
แจ๋มแจ๋มฟูจิ จี ที อย่างนี้เดี๋ยวเรามาลอง ลองไล่ดูข้าง
อ่ะ
ดูมันสวยทุกคันเนาะ
ในก่อน
อ่ะไปดูไปเนี่ย
เออสวยทุกคันสวยทุกคัน
ปิงไม่เคยปั่นเสือภูเขาใช่ป่ะ
ครับ
อ่ามาดู
ใช่ใช่
นี่นะฮะ
ลองลอง มาไล่ดูข้างในเผื่อ
โอ้
เพื่อนๆสมาชิกชอบคันไหนประมาณนี้
ค่ะ
เดี๋ยวผมมา
เยอะมากเยอะมาก
เจาะทีละคันให้
อ่านี่มีเริ่มต้นเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดพันแปดพันบาท
อ่า เริ่มต้นวันนี้มีแบบสองพันกว่าบาทก็มี
โอ้ถูกมาก สองพันเลย
โอ้ย
ไอ้ยา
ยี่ห้อดีทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไง
เดี๋ยวลองลอง
โอ้ยี่ห้อดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ครับยี่ห้อดีๆทั้งนั้นเลย
นี่นะอเมริกายุโรปเอเชียอยู่นี่หมดเลยนะ แบรนด์ระดับแข่งเลย
ใช่ครับ
นี่
ลองเข้ามาไล่ดูข้างในได้ครับข้างในจะถูกๆหน่อยครับ
นะ
ไม่แพงมาก
มี
นี่นะฮะ
เดี๋ยว
มีหลายไซส์เนาะอันนี้
ใช่ครับมีทุกไซส์เลย
อืมมีทุกไซส์
อื้อหือเนี่ยแปดพันกว่าบาท
เดี๋ยวเราให้โปรโมชั่นพิเศษไปหนึ่งคัน
ค่ะ
แบบว่าจักรยานแบบ
โอ้
มีคันหนึ่งในเนี้ยที่แบบให้แบบจาก สองพันห้าร้อย เนี่ยเดี๋ยวเหลือ สองพัน พอ
ว้
เอางั้นเลย
อ่าใช่ครับ
าวโห ใจดีจัง
จะเป็นคันข้างในข้างใน
โอ้โห
โอ้โหคุณแมนใจดีสุด
หน่อยๆอ่าเดี๋ยวพี่ลองดู พี่ลองเข้าไปดูข้างใน
อ่าอ่าเข้าไปดูข้างในก่อน
อ่า ปึ๊บปึ๊บ
คันคันนี้ใช่ไหม เอางี้เลยเหรอ
อ่า มันไม่ใช่ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่อีก
พี่ลองไล่ดูคันนี้ครับ
อ๋อ
อ่าคันนี้มีเกียร์นะครับ จาก สองพันห้าร้อย นะ เดี๋ยวเราให้
ค่ะ
อ่า
ไปเลย
เนี่ยอ่านี่ราคาสองพัน
สองพันบาท
สองพันถ้วน
ห้าสองพันโอ้โ
ใช่ครับสอง
โอ้โ
ห
พันบาท
ห
นี่ใจดีลดเลยกันเห็นเห็นเลยนะเนี่ยเออ
ปั่นได้นะ ใช่ครับเทอร์โบนะครับ มีเกียร์เจ็ด speed นะครับตัวนี้
อื้อหือเสือ
อ่ารถ
อืม
ภูเขานะฮะ
ใช้ได้นะใช่ครับ
ค่ะ
สองพัน นี้แม่บ้านได้ยังครับ
ขี่
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้แล้ว
นะ
แม่บ้านนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
แม่บ้านเท่าไหร่นะ
สองพันแปดแล้ว
สองพันสามพันเนาะประมาณนี้อ่าเออ
อ่าสองพันแปด ใช่แม่บ้านนี่สองพันแปดนี่เสือ
สองพันแปด
โอ้โห
ภูเขาให้สองพัน
เนี่ยอย่างเงี้ย
นะครับ
ลุยแบบ
อ่า
นี่นะฮะ
หืมเท่มาก
เดี๋ยวเรามาดูคันอื่นๆว่าราคาไม่แพงนะครับ
อ่า ไปดูกันต่อ
คันแรกราคาเท่าไหร่นะครับคุณพี่ผู้หญิงครับ
อ้าวคันแรกนะคะ คันแรกเจ็ดแปดเจ็ดพันแปด
อ่า
อ่า เจ็ดพันแปด
เจ็ดพันแปดเห็นไหมครับ
ค่ะ
คันแรก
นี่ดูดูดูก่อนดูก่อน
เจ็ดพันแปด
นี่นะ
อ่า
แต่ว่ารีบๆทักมาช่วงปีใหม่ครับ เดี๋ยวเราอาจจะคันไหนเราลดได้เราลดให้
เดี๋ยวจะ เนาะราคาพิเศษ
ลดให้อีก
อ่าใช่ใช่
ได้เออค่ะ
พิเศษช่วง
เดี๋ยว
นี่
ปีใหม่
เราลดให้
อ่ะคันที่สอง
นี้นะฮะ
อ่า เจ็ดพันแปด
อ้าวลดมาอีกเจ็ดพัน
เจ็ดพันแปดเจ็ดพัน
เช่นเจ็ดพันเก้า
เจ็ดพันเก้
เก้า
ตัวนี้เป็นทวิตเตอร์อ่าเบรกไฮดรอลิกเนาะ
าโอ้ใกล้เคียงกันทวิตเตอร์ อืม
โอ้ให้เบรกไฮดรอลิกด้วย
คัน ใช่ใช่เป็นตัวเบรก
นี่เบรก
อ่า
ไฮดรอลิก เป็นน้ำมันแล้ว
อืม
ราคาไม่แพง ตัวนี้จะเป็นตัวเทคนะครับ
อ่ะอันนี้ตัว นี้คัน
เทค
อ่า
นี้เทค
สิบหกไซส์สิบหก เป็นผู้หญิงปั่นได้
ค่ะ
โอ้เจ็ดพันแปดเอง
ตัวนี้
อ๋อไซส์สิบหกเจ็ดพันแปด
ลองดูที่เฟรมสวยๆนะครับ
นี่รถอเมริกาเลยนะ
อืมนี่สวย
เทค เทคนี้เขาดังอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังในเรื่องของเสือภูเขาด้วย
ใช่ ความแข็งแรงตัวนี้เป็นไซส์สิบสาม
อืม
เป็นรถเด็กนะครับ
อ๋อเหรอ
ตัวนี้เป็นรถเด็ก
ฮะอันนี้เหรอ
อ๋อ
ใช่ครับ เป็นรถเด็กเด็กปั่นได้
อุ้ย
ผู้ใหญ่ปั่นดี
โอ้โห
ใช่ครับ มันจะเล็กกว่าปกติ
อืม โอ้ยอย่างนี้มาซื้อแล้วก็ปั่นเป็นครอบครัวเลยอ่าทีเดียวเนาะ
ผู้หญิง ใช่ครับใช่
อย่างนะ
อืม
ตัวต่อไปก็เทคสี
ค่ะอันนี้ก็เท
เทค
ฟ้า
คอีกเออ
เทคสีฟ้าราคาแบบไม่เกินหมื่นนะครับเนี่ย
โอ้ยเอาไอ้นี่ไม่ไม่
แปดพันแปดเอง
ไม่ถึงเลยไม่ถึงหมื่น
แปดพันแปด
เราเออ
โอ้โห นี่แต่คันนี้สวยมากเลย
อืม
ราคาแบบสบาย
นะ
ใช่ครับ
มาก
ราคาถูกนะครับ
สวยมาก
โอ้โห
ดูเบาะดูเบาะของเขา
ไม่แต่ว่าอันนี้โฉมเขายังสวยอยู่เลยอ่ะเออ
บอกนะ
สวยทุกคันที่ร้านเราแต่เราไม่อยากบอกเองต้องให้คนถ่ายมาบอก
เออ ต้องมาดูอ่ะต้องมาดูต้องมาดู
อัน อันนี้คืออะไรนะ เซตเกียร์ เซตอะไรเรียบร้อยแล้วทุกอย่าง
ใช่ คนถ่ายต้องพูดความจริง เราจะต้องแบบอ่าคนจะได้ดู
ไม่ไม่คือต้องมาดูเองนะเห็นว่ามัน
นี่
ใช่ครับ
อ๋อสภาพมันเป็นอย่างนี้ใช่ใช่
อ่านี่ห้าพันแปดเองนะฮะ
ห้าพันแปดก็มีนะครับ
นี่รถไต้หวันอีกคันหนึ่ง
อืม
นี่นะฮะ
ตัวต่อไป
Twin X นะฮะ
คือไปปั่นกันได้เลยอ่ะราคาไม่ถึงหมื่น
ตัวต่อไปเป็นอะไรนะครับ
แต่ตัวนี้นี่นี่คันนี้น่าจะ
ไปโคน่านะฮะ
โคหน้าโคน่า
หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย
อันนี้หนึ่งหมื่นห้าพันแปด
โอ้โหอเมริกานะฮะ คันนี้
ล้อดีนะครับ
ร้อย
ตัวนี้เป็นล้อ
โคน่านะฮะนี่
อ๋อ
มาวิก
เป็นไซส์สิบห้านี่คือล้อใหญ่
เนี่ย นี่นะฮะ
ดูแบบว่าลุยนะดูเลยอ่ะ
เนี่ยเขาล็อกโช้คได้ด้วยนะรุ่นนี้
ใช่ไหมอ๋อ
มีมีที่ล็อกโช้คเนี่ยหมุนล็อกโช้คได้ด้วย
อ๋อ เหรอ ว้าว
นี่นะโคน่า
คือไม่ต้องไม่ต้องสนใจโช้คเลยใช่ไหมติดโช้คไว้ฉันยอมยอมกระแทก
ใช่ อ่าอันนี้เมอริด้า
นี่นี่นี่
เมอริด้านี่รถไต้หวันนะสุดยอดแบรนด์ของไต้หวันใช่
อุ้ยนี่เมอริด้าสวยอ่ะเออ นี่สวย
ราคาไม่แพงนะครับบอก
อันนี้สวย
แปดพันแปด
ให้เลย
นะฮะ
เออ
ดูล้อดิ
แต่อันนี้สวยอันนี้
ไม่ใช้กันเลยมันนะ เอียง
เออ
โอ้โห
ก็มาซื้อแล้วก็พร้อมไปปั่นได้เลยปีใหม่
ก็คือใช้ต่ออีกสี่ห้าปีอ่ะ
อืม สบายมากใช่ใช่
ไม่ต้องซ่อมอะไรเลย
ดูตัวเบงกี้สีเขียวมิ้น
นี่นี่นี่เบียงชี่เบียงชี่
นี่ อันนี้คูม่านะสุดสุดยอดอยู่แล้วนะ
ตัวนี้ราคาไม่แพง
ตัวนี้ใครก็รู้จักขายดีอยู่แล้ว
โอ้ เนาะนี่จะแบรนด์เขาว่าอันนี้อยู่แล้ว
นะ เนี่ย
สภาพ
คูม่านะ เบียงชี่คูม่า อ่ะ เดี๋ยวหลบน้องกันหน่อยครับขาตั้ง
ค่ะอ๋อ
อึ๊บ
อ่าต่อไปก็มอริ
มาก็นี่
เมอริ
ด้า
เมริด้า
ด้า คันนี้แถบเหลืองนะ
แถบนี่สี
มอริด้า
สวยดีเนาะ
สวยอ่าค่ะ
นะ สี่สิบนะครับ
ใช่
อันนี้
อ่าดูราคาเลยนี่เดี๋ยว
อันนี้แอบดูราคา
เปิดราคาให้สมาชิกดูเก้าพันแปดนะฮะ
เปิดราคา โอ้เห็นไหมบอกแล้วไม่ถึงหมื่น
ซื้อรถสวยๆสภาพดีไปเลยได้ไม่ต้องทำเยอะ
ไม่ถึงหมื่นค่ะไม่ต้องถึงหมื่น
ใช่
นี่ผมชอบตัวแคมป์ตัวแคมป์ตัวนี้นะครับ
ใช่พร้อมใช้
ตัวนี้ใช่ไหม
สีดุนะครับล้อ
ดำ
อืมตัวนี้ใช่ไหม
ล้อดีราคาไม่แพง
อืม
โอ้ตัวนี้แฮนด์เขากว้างจังเลยอ่ะดูดิ
ต้องดูที่ราคา
ล้อนะดูดิ
ยางทางเลือก
ดอกยางเขานะ
อืม
โอ้โห เจ็ดพันแปดเองนะ
เฮ้ยแต่ตัวนี้เขากว้างเนี่ย
นี่ เจ็ดพันแปด ใช่เสือภูเขาต้องกว้างไว้ก่อน
เขาแบบ เขากว้างมาก
จีทีครับ
นี่นะ
จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบหกครับ
ดูดูไปก็สงสัยว่ามือสองจริงเหรอ
นี่นี่
มันมีแต่ของใหม่เนาะ
คือสภาพแบบดีมาก
ใช่ใช่ใช่
ราคาถูกๆครับ
ก็บอกแล้วว่าซื้อไปพร้อมปั่น
จีทีนี้ก็
อ่า
หกพันแปด
หกพันกว่าบาท
หกพันแปด
นะฮะอันนี้ก็สุดยอดแบรนด์ดังเหมือนกัน
ซื้อแม่บ้านก็ สามสี่พันแล้วนะครับเจอ
ใช่ค่ะ
จี ที เข้าไป
จี ที ก็ดังเรื่องเสือภูเขาอยู่แล้วนะ
มาซื้อมาขี่แล้วรับรองติดใจ
ใช่
ครับ
นี่
ฟูจิ
ฟูจินะฮะของญี่ปุ่นนะ
ฟูจิคันนี้ก็สวยขาว
อืม
เก้าพันแปดนะฮะ
สวย
นี่ ฟูจิเก้าพันแปดนะใครต่างจังหวัดส่งเนาะ
นี่ราคาราคา
ส่งครับส่ง
ส่งให้เลยนะฮะ
อืม
สุดท้ายเป็น Trek
นี่สุดท้ายโอ้ว้าวเลยคัน
นี่
Excalibur ครับ
นี้
Trek Excalibur
คันนี้ว้าวมาก
ใช่ครับ
นี่
ตัวนี้ตัวนี้ก็สวยโช้คฟอกนะครับ
คันนี้โอ้โหอันนี้คือแบบ
อันนี้สองหมื่นแปดร้อยนะฮะ
เพื่อนๆอาจจะเห็นสองหมื่นแปดร้อยใช่ครับ
แต่ดูสภาพก่อนว่ามันสวยมาก
ใช่
ใช่ครับตัวนี้
อ่า อ๋อ
นี่ครับเราก็มีตัวนี้ Pinarello เปิด
นี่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 
ค่ะ
ตัวเห็นแวบๆสีสวยๆใช่ครับตัวนี้เป็น
ว้าว
Pinarello เปิดตัวใหม่นะครับ
ซ่อน
โอ้
เป็น
สายด้วย
ร้อยยี่สิบเก้าของเรียกว่า
ยสวยจัง
Pinarello เอ็ม วัน นะครับ
โอ้
Pinarello เอ็ม วัน
อันนี้ของของใหม่หรือของ
ของใหม่ตัวนี้เป็นของใหม่
ของใหม่นะ โซนนี้จะเป็นของใหม่ Pinarello
อ๋อนี่เป็นของใหม่
แต่ผมบอกให้ราคานี้แบบแทบแบบมือสองหรือเปล่าราคา
ไม่ ไม่แต่ราคากรี๊ดนะ
ใช่ครับ
เอาจริง
ฮะ
นี่ราคากรีดคำศัพท์นี้ก็มา
ราคากรี๊ด
โอ้โห
นี่
จริงๆราคา
หมื่นเก้า
ราคา
เห็นแล้วก็
ร้อย
กรีด
กรี๊ดค่ะ
ของใหม่นะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ราคาโวยวายเอาไม่ใช่
อ่า
เราไม่โวยวายแต่เรากรี๊ดสลบเลยเพราะว่าต้องรีบซื้อ
เออ
ใช่
ใช่ครับ
จริง
Pinarello นะฮะ
ค่ะ
อ๋อนี่มีสามตัวนี้อีกแบรนด์ดีๆจี
โอ้โห
ที
คันนี้ก็สวยสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน แปดพันแปดร้อย นะครับเนี่ย
คันนี้ แปดพันแปด เอง
ใช่ครับ
จี ที นะฮะ
โอ
ไซส์
้
ร้อยยี่สิบเก้าเลยเนี่ย
ไซส์
ล้อเบอร์เริ่มเลย
ใช่ครับล้อล้อใหญ่อยู่ประมาณข้างล่าง Cannondale แบรนด์แบบท็อปๆนะครับ
โอ้โห
อ่า Cannondale
นี่ของ ยูเอส นะฮะ Cannondale ก็มี
แคนนอนเดลแคนนอนเดลเออ
โอ้ Cannondale แปดพันแปดนะฮะ
เห็นไหมบอกแล้วราคา
นะ คันนี้หมื่นสองพันแปดร้อย
ราคาต้องกรี๊ดอืม
นะฮะ
สวยแคนนอนเดลนี่
นี่ เป็นอะไรเนี่ย เอฟ สี่ร้อย นะฮะ Mountain นะฮะ Cannondale คันนี้ของอเมริกาเนาะ
อืม
นี่
เรามาติดสักสี่คันนี้อีกหน่อยหนึ่งไหมครับ
อ่า
ไปไป
อ่าเพื่อนๆอาจจะแบบ
ป่าป่าป่าว้าว
อยากอยากดูกันว่าสี่คันนี้เป็นยังไง มีแบบว่า gravel มาให้ชมด้วย gravel คือแบบแฮนด์จะเป็นเสือหมอบแต่ล้อเนี่ยจะเป็นดอกๆอย่างนี้อ่าล้อเป็นดอกๆอย่างนี้เป็นเสือ
อ๋อ ค่ะ หมายถึงว่า
อืม
ภูเขา
ลุยมีความลุยได้
ใช่ใช่ลุยได้แล้วก็ซิ่ง
ใช่
อืมจริงได้
ได้เช่นเดียวกัน
เสือหมอบสายลุยนะ
ใช่ครับนี่ตัวนี้เป็น Fuji gravel
ว้าว แต่แฮนด์เป็นเสือหมอบอืม
กำลังนิยมเลยนะช่วงนี้นะ
ราคาใช่ครับ เก้าพันแปดร้อย เองครับ
โอ้
อ่าเวลาแบบนั้นอาจจะอยากอยากจะติด
อ่า
rack อะไรอย่างเงี้ยทำได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม
ทำเป็น touring ได้ด้วย
ประมาณนี้ ใช่ทำเป็น touring ได้ด้วยประมาณนี้
นี่นะ
แล้วก็
พวก gravel
gravel นะฮะ
ดับเบิลยู ซี ไอ สามพันห้าร้อย นะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นอะไรไฮบริด
ไฮบริดพวกนี้ไฮบริดละกันอ่าบิง
อืม
โอ้โห
คี้แปดพันแปดร้อย
เออ
เองนะครับ
อุ้ยอันนี้ก็สวยลิงชี่
บิงคี้
โอ้โหนี่สามพันห้าเองนะ
สุดท้ายแล้วจะเป็น Trek ครับ
ค่ะ
แปดพันแปดร้อย ครับผม
เห็นไหมบอกว่าราคาทุกคันต้องกรี๊ด
ไม่เกินหมื่น
ใช่
<laughs> ไม่เกินหมื่นนะคะอืม ต้องมารีบต้องรีบมาจัดละ
นี่ ใช่ครับอันนี้
ไม่มีหยุดปีใหม่ไม่มีหยุดเนาะช่วงปีใหม่เทศกาลนะ
สวยๆเลย ไม่หยุดครับก็เข้ามาเลือกซื้อได้นี่ครับตรงนี้หากใครสนใจคันไหนนะครับถ้าวิธีการต่างซื้อต่างจังหวัดง่ายคือแคปหน้าจอไว้แล้วก็พิมพ์มาที่อ่า
อืม
ไลน์ แอด BIKESURE แล้วก็ถามว่ายังอยู่ไหมนะครับประมาณนี้ค่าจัดส่งต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทประมาณนี้
ต่อคัน
อ๋อ
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วช่วงนี้เรามีแจกแจกหมวกด้วยหมวกราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับถ้ายังไม่หมดนะเราจะแจกไปเรื่อยๆนะครับผมตัว
โหสุดยอด
แจกหมวก
นี้ แจกหมวกแจกหมวก
โอ
โอ้โหแจก
ใช่ครับ
้
เลยนะ
ใช่ครับหมวก
ใจดีอ่ะ
หมวกถุงกอบแก็บครับเอาไม่ใช่
อ่ะ
หมวกจักรยานหมวกจักรยาน
อ๋อ อ๋อ
กำลังฟังอยู่
โอเค
หมวกจักรยานแจกหมวกด้วยประมาณนี้
โอ้ย
ใบหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยแล้วแน่นอน
ใช่ครับประมาณนี้อ่าเดี๋ยว
เฮ้ย
คือ
เราเอาหมวกมาให้ชมเดี๋ยวพี่ดูรถไปก่อน
อ่า
หมายหมายความว่าไงซื้อคันหนึ่งแจกเลย
ค่ะ
ใช่ครับแจก
เหรอ
ว้าของขวัญปีใหม่
เอางั้นก็ซื้อกันครบทั้งครอบครัวเลยได้หมวกกันครบ
จ๊อบมีหมวกไหมเนี่ย
คัน
ใส่ใส่ได้
คันละหนึ่งใบหรือเปล่า
ใช่ครับหนึ่งคันหนึ่งใบอ่าเดี๋ยวผมเอามาให้ใส่ดูดี
หนึ่งคันหนึ่งใบ
เอางั้นเลยนะ
กว่าจะดูสวยกว่าพอวางแล้วมาดูไม่สว้ยนี่ครับ
ไว ดูสิ
แล้วใส่ให้ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทำไมใจดีแบบนี้
อ่า
เอ้ย
เฉพาะเสือภูเขาไหมหรือว่ายังไง
เท่เลย
ทั้งหมดเลย
ฮะ
ทุกคันในร้านซื้อรถ
ตอนนี้
อ๋
จักรยาน
ซื้อทุกคันในร้านแถมหมวก
อ
ใช่ใช่ครับครับ
หมดเลยโห
โอ้โห
มีสี่สีนะครับ
ป่ามากค่ะ
ตัวนี้มีสี่สี
จนกว่าของจะหมด
ใช่ครับจนกว่าของจะหมด
ของมีอยู่สองใบ
<laughs> รู้ทัน
<laughs> นะฮะ
ล้อเล่นครับมีเยอะมีเยอะมีเยอะ
ไม่มีเยอะมีเยอะมีเป็นกองเลยนะมีสั่งสั่งมาเนี่ยเป็นเป็นเยอะหลาย
อันนี้ตัวเลือกใช่ครับ ใช่
น่าจะ
ก็แนะนำให้พิมพ์โทรมาก็ได้นะครับศูนย์ แปดห้า
ค่ะ
หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สี่ หรือไม่ก็ ไลน์ แอด BIKESURE นะครับจริงๆเราน่าจะทำ
อืม
คิว อาร์ code สักหน่อยนึงนะครับประมาณ
นะ
ค่ะแล้วพร้อมสแกนได้เลย
นี้
ก็คือซื้อ
อ่
ใช่ครับ
รถตอนนี้แถมหมวกเลยนะฮะ
า
ลองสแกนได้เลยประมาณนี้
อย่างนั้นเดี๋ยวโอเคคลิปต่อไปใส่หมวกไปด้วยเลยดีกว่า
ใส่แล้ว
อ่าได้ครับ
จะได้แถมหมวกเลย
หมวก
ได้แถม
นะ
ที่
หมวก
นะ
ได้จากที่ร้านเนี่ยใส่แล้วเท่ทุกคน
นะ
อ๋อ
ใช่
สวยทุกคน
โอเค
จนกว่าของจะหมดเนาะ
ใช่ครับจนกว่าของจะหมด
เพราะฉะนั้นต้องรีบมาจัดจักรยาน
ยังยับยับหน่อยนะมีกี่ใบ
อ่า
มีประมาณสองร้อยใบครับ
สองร้อยโอ้โห
งั้นมาเลยรีบกันมาเลยเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่พอ
สุดยอด นะฮะ
ซื้อให้หมดร้านแล้วกันครับ
เดี๋ยวไม่พอ
อ่า โอเค
ซื้อทั้งหมดร้านอ่ะลองอินเสิร์ตดูนะครับตอนต่อไป
นะฮะแล้วเดี๋ยว ไปดูคลิปต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่หมวกไปด้วยนะ
เออ
จะได้จะได้เห็นว่าแถมหมวก
ใช่ใช่แล้ว
ตอนนี้เป็นเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะฮะ หมวกใบใบหนึ่งหลายตังค์นะ ไม่ใช่ถูกๆนะ
คือชี้ไฟมัน
นะ
โอ้ใจดี
ถ้ามันชี้ไฟ
ป๋าเลยเขาเรียกป๋าป๋าเลยฮะ
ราคาพิเศษแล้วยัง ป๋าใช่
อ๋อความก่อน
ป๋าจัดให้
BIKESURE ป๋านะฮะวันนี้